สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Soul Sister Podcast Podcast เรื่องจุบจิบรอบตัวที่ผู้หญิงอยากรู้ โดยลูกหมี โอ Happy Bear
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น EP แรกของ Soul Sister Podcast ก็อยากขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาฟังค่ะ ลูกหมีอยากขอพูดเรื่องใกล้ตัว แต่บางทีก็ใกล้มากเลยจนเราละเลย ก็ขอเริ่มโดยการตั้งคำถามค่ะว่า คุณผู้ฟังคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตคะชีวิตที่ดีประกอบด้วยหลายปัจจัยมากเลย พลังที่จะลุกขึ้นมาตอนเช้า มุมมองที่แฮปปี้ การพอใจกับตัวเอง ความสุขกับตัวเอง หน้าที่การงานที่ดี แล้วก็เป้าหมายในชีวิต แต่ที่สำคัญมากที่สุดเหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็คือสุขภาพที่ดีของเรานี่แหละค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ เขียนไว้ง่ายๆ แต่ใช่เลยสำหรับลูกหมี ก็คือการที่เธอบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็คือการมีชีวิต คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมคะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วก็ยังเก็บไว้อยู่เลย แม้ว่าจะได้บริจาคหนังสือไปแล้วหลายรอบ ย้ายที่อยู่ก็หลายครั้งนะคะ แต่ก็ไม่เคยทิ้งหนังสือเล่มนี้เลย หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า The Monk and the Riddle เขียนโดย Randy Komisar พิมพ์ครั้งแรกก็น่าจะประมาณช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงประมาณปี สองพัน ซึ่งช่วงนั้นหากยังพอจำกันได้ เศรษฐกิจทั่วโลกก็คือกำลังตื่นเต้นกับธุรกิจ ดอทคอม มากๆ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นเหมือนการแนะแนว การนำเสนอมุมมองใหม่ๆ ให้กับคนที่กำลังมีพลังในการทำงานค่ะ ในช่วงสมัยที่ ดอทคอม บูม สิ่งที่คนเขาทำกันก็คือการขายไอเดียให้กับผู้ลงทุนค่ะจะทำธุรกิจอะไรออนไลน์ดี ซึ่งหากไอเดียดีก็จะได้เงินลงทุนจาก Venture Capital ช่วงนี้คือเป็นช่วงฟองสบู่มากๆ เงินฟูมากๆ ใครๆก็อยากเป็นเศรษฐี ดอทคอม กันทั้งนั้น หนังสือเล่มนี้ก็มาถูกจังหวะพอดี คนเขียนเนี่ยอยู่ในวงการ Venture Capital แต่เขาก็ไม่ได้แนะนำการทำธุรกิจแบบ How to แต่กลับเป็นการให้ไอเดียมุมมองที่ซอฟต์กว่า ว่าคนที่จะสำเร็จในชีวิตได้ควรจะมี mindset อย่างไร สิ่งหนึ่งที่เขาบอกนะคะ ก็คือการตั้งคำถามกับตัวเองให้ถูกต้องก่อนค่ะ แทนที่เราจะถามว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะรวย ก็ลองเปลี่ยนมุมคำถามให้กับตัวเองนะคะ ลองถามใหม่ว่าเราอยากจะทำอะไรที่ทำให้เรารวยได้บ้าง เพราะการตั้งคำถามที่ถูกก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งพอเราเปลี่ยนมุมมองของคำถาม มุมมองของเราก็จะเปลี่ยน คำตอบที่เราหาก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น เราจะค่อยๆวางแผนชีวิตของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งในการวางแผนชีวิตนี้ ลูกหมีก็ขอแทรกประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ชีวิตมีปัญหาวุ่นวายมาก เพื่อนรักคนหนึ่งก็เลยนัดให้คุยกับเจ้านายของเธอ ซึ่งพี่คนนี้ก็ใจดีมากๆ รับฟังปัญหาของลูกหมีทั้งหมด แล้วก็แนะนำว่า ลูกหมีคะ ทุกครั้งที่เราจะทำอะไร เราจะต้องวางแผนให้รอบคอบ โดยเริ่มจากการประเมินตัวเองรอบด้านก่อน แบบนี้เขาเรียกว่าทำ SWOT analysis นะคะ SWOT ก็มาจาก strengths จุดแข็ง weaknesses จุดอ่อน opportunities โอกาส และ threats ความท้าทายปัญหา หรือคู่แข่งที่เราอาจจะต้องเจอค่ะ สิ่งที่ชอบมากที่คุณแรนดี้เขียนไว้ในหนังสือ The Monk and the Riddle ก็คือการให้เราเน้นทำในสิ่งที่มีความหมายกับตัวเรา เพราะเวลาของเราทุกคนมีจำกัด ดังนั้นอะไรที่ทำให้เราสุขใจ มีคุณค่า ก็คือคุ้มค่าแก่เวลา แต่อะไรที่ไร้สาระ เรื่องมโนสาเร่ หรือการเอาใจคนอื่นที่ไม่ได้มีค่าอะไรเลย อันนั้นขอให้เลิกทำด่วนๆเลยค่ะ เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ลูกหมีเพิ่งค้นพบค่ะว่า หัวใจของเราเป็นธาตุไฟ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าหัวใจของเราทำงานตลอดเวลา แม้ว่าเรากำลังหลับ หัวใจก็ยังต้องทำงาน หากหัวใจหยุดทำงาน เราก็จะมีปัญหาแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ห้าปีที่แล้วลูกหมีได้พบกับดอกเตอร์บัวตันเทียนอารมณ์ หรือดอกเตอร์บีของเหล่าเซเลบทั่วโลก ดอกเตอร์บัวตันเธอเป็น Holistic Practitioner ชื่อดัง และเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันสุขศาสตร์ ลูกหมีพบดอกเตอร์บัวตันในวาระที่เธอมาเป็นที่ปรึกษาในการทำโปรแกรม Wellness การบำบัดร่างกายแบบองค์รวม โดยเน้นที่จิตใจเป็นหลัก ที่สปาของโรงแรมเพนินซูล่ากรุงเทพ มีโปรแกรมนวดผ่อนคลายและปรับสมดุลจักระทั้งเจ็ด The Essential Mind เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ดร.บัวตั๋นอธิบายว่าตามหลักสรีรศาสตร์ เส้นเมริเดียนของร่างกายที่ลากตรงจากศีรษะถึงช่องท้อง เป็นเส้นที่สำคัญมากที่สุด ดังนั้นท่าทางการนั่งเดินยืนที่ถูกต้องก็จะทำให้คนเรามีสุขภาพที่ดีและอายุยืน การหายใจที่เต็มปอดส่งต่อไปถึงช่องท้อง เป็นการเชื่อมต่อความคิด ความรู้สึก การรับรู้ การทำสมาธิ การปล่อยวาง และการตั้งสติเมื่อเกิดปัญหา ก็คือการเอาตัวรอดเพื่อรักษาใจให้เรามีความสุขในความเครียดของทุกๆวันค่ะ ดร.บัวตั๋นอธิบายค่ะว่าคนเราทุกคนมีพลังงานในตัว เป็นเคมีที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยากับทุกอย่างในจักรวาล อันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงชอบคนบางคนเลยทันทีที่เจอกัน ในขณะที่บางคนเราจะต้องเมินหน้าหนีเลยทันที พลังงานเหล่านี้เชื่อมโยงกันหมด พลังงานของเราก็จะไปกระทบกับสภาพแวดล้อมของเราด้วย คนที่มีพลังบวกเยอะก็จะมีความสุขกว่าข่าวดีก็คือเราสามารถสร้างพลังบวกเองได้ โดยการทำสมาธิล้างใจ ใจสะอาดก็เท่ากับเพิ่มพลังบวกให้ไปจัดการกับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบอารมณ์เราทุกวันค่ะ วิธีการฝึกทำสมาธิล้างใจก็เริ่มจากการนั่งตัวตรงๆ ยืดยืดตัวหน่อยนะคะจากนั้นให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนยาวๆ พยายามให้ลมหายใจเงียบ ซึ่งในหลักการทำสมาธิ เสียงลมหายใจยิ่งเงียบ ใจยิ่งละเอียด ตอนนี้เองก็ให้เราส่งยิ้มให้แก่หัวใจตัวเอง หากเรามีปัญหาค้างคาใจ ก็ให้ดึงปัญหานั้นออกมาวางไว้ข้างนอก เป็นการฝึกให้เรามองปัญหาเป็นวัตถุที่เราสามารถปล่อยวางได้จริงๆฝึกทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นปัญหานั้นเล็กลง ใจก็จะเบาสบาย ซึ่งการเบาสบายนี้เองก็คือการเดินของลมปราณที่ดีในร่างกายค่ะ จากการที่บำบัดคนมาแล้วทั่วโลก ดร.บัวตั๋นมองเห็นแพทเทิร์นโดยทั่วไปของลักษณะมนุษย์ของแต่ละชาติ เธอบอกว่าชาวอังกฤษมักเป็นโรคซึมเศร้าในขณะที่ชาวยุโรปส่วนใหญ่นี่จะเครียดตึงกันมาก สภาพแวดล้อมนี่มีส่วนมากเลยนะคะ ชาวอเมริกันกับไทยคือคล้ายกัน คือมักมีชีวิตที่วุ่นวายวุ่นวาย แต่ก็ไม่ลงลึกในเรื่องใดเป็นพิเศษ ลักษณะสังคมของประเทศไทยทำให้คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความเครียดเรื้อรังมากนัก ทัศนคติแบบสบายๆอะไรก็ได้ การมีครอบครัวใหญ่มีเพื่อนเยอะอาหารอร่อย เป็นตัวช่วยที่ดี บ้านเรานี้อารมณ์เสียออกไปกินส้มตำก็หายแล้ว ดอกเตอร์บัวตั๋นบอกนะคะ แนวทางง่ายๆ โดยใช้อาหารรสจัดจ้านที่มีทั่วไปของบ้านเราเป็นตัวอย่างค่ะ จริงหรือเปล่าที่ส้มตำเป็นอาหารที่ทำให้เราอารมณ์ดีได้ คุณเห็นด้วยไหมคะ หรือขอถามใหม่ เวลาอารมณ์เสียๆ ท่านผู้ฟังอยากรับประทานอะไรกันบ้างคะ หรือเราทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว ไปกินส้มตำกันเถอะ เปรียบเสมือนการไปเทอราปีของชาวไทยที่เราทำกันเป็นประจำแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ แม่ของลูกหมีเป็นแม่แบบการทำอาหารให้ลูกหมีค่ะ แม่เป็นคนชอบทานอาหารรสจัด ไม่ชอบทานอะไรมันๆ บ้านเรานี่อาหารง่ายๆเลยนะคะ ไม่หวือหวา แต่ว่าอร่อยมากๆ ส้มตำเนี่ยลูกหมีมาคิดว่าต้องออกไปทานนอกบ้านเท่านั้น แต่หลายปีมาแล้วแม่บอกเคล็ดลับง่ายๆให้ค่ะ ตอนนี้ลูกหมีสามารถทำส้มตำ on demand ได้เลยที่บ้าน สบายมาก ส้มตำที่ดีก็คือมะละกอสดใหม่ให้ความกรอบ ถั่วลิสงคั่วสดใหม่ พริกกระเทียมสดใหม่ น้ำปลาดี น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลโตนดดี ช่วงโควิดที่ผ่านมานี้ทำอาหารทานเองเยอะมาก เวลาเยอะนะคะ แต่ส้มตำนี่เราสามารถทำเตรียมไว้ได้เลยค่ะ พออยากทานก็นำออกมาคลุกกันเท่านั้นเอง ก่อนอื่นเริ่มจากการสับมะละกอเตรียมไว้ อันนี้เป็นช่วงทำสมาธิได้เลย ชอบเส้นแบบไหนก็ทำไป ตามใจเราเอง เริ่มจากการปอกเปลือกมะละกอเขียวก่อน ใช้มีดค่อยๆสับ ค่อยๆฝาน ใส่กะละมัง แบ่งใส่กล่องไว้ได้ หากแพลนว่าจะทำทานหลายมื้อค่ะ เครื่องเคียงตามชอบเลย มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว เพิ่มสีสันด้วยแครอท ข้าวโพดต้ม ได้หมดค่ะ จากนั้นก็ตำเครื่อง กระเทียมพริกให้ละเอียดนิดหนึ่ง ลูกหมีชอบความหอมของพริกขี้หนูสวน คือมันดีมากค่ะ ฉุนหอม ส้มตำจะอร่อยหรือไม่ ก็ความดีงามของเครื่องปรุงนี้เอง ปรุงด้วยน้ำปลาดี หรือจะซีอิ๊วก็ได้ หากอยากทำให้จานนี้เป็นวีแกนนะคะ แต่งรสด้วยน้ำตาล มะนาวเขียวมะนาวนี้หากรู้ที่มา บีบน้ำเสร็จก็สามารถนำเปลือกลงไปคลุกกับส้มตำได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมเหมือนที่หลายๆร้านชอบทำเลยค่ะ จากนั้นก็เชิญนะคะ โรยด้วยถั่วลิสงคั่ว แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติม ลูกหมีมักอบมะม่วงหิมพานต์ไว้ทานเล่นที่บ้าน ใช้แทนถั่วลิสงได้เลย มันอร่อยดีค่ะ ส่วนส้มตำจานนี้ที่เราทำทานเอง ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้าสำรับอีสานอะไรเลย ทำเป็นสลัดจานโตได้เลย หรือจะเป็นจานแหนม แบบว่าวันไหนทำหมูทอดกระเทียม ก็มีส้มตำเป็นสลัดเคียงก็ได้หรือจะหุงข้าวเหนียวซะหน่อย ย่างไก่ในเตาอบ เราก็ได้มือส้มตำไก่ย่างสุดคลาสสิกไว้ทานเอง สะอาดอร่อยแบบที่เราชอบได้ไม่ยากค่ะ เอาจริงๆ ชีวิตที่มีความสุขมักประกอบด้วยช่วงเล็กๆ ที่มีความสุขมาประติดประต่อกันใช่ไหมคะ ความเรียบง่ายของชีวิตก็คือความสุขเหมือนกัน เรามาแชร์ช่วงเวลา small simple happiness ในแต่ละวันกันค่ะ small simple happiness สำหรับลูกหมีก็คือการตื่นขึ้นมาเช้าๆ บ้านเงียบๆ คนอื่นยังไม่ตื่น เราก็ขอ slow life กันนิดนึงค่ะ ค่อยๆ ดริปกาแฟ แล้วก็ทานคู่กันกับคุกกี้อ้วนๆ อร่อยๆ แล้วจะทานที่ไหนก็ไม่ได้นะคะ จะต้องทานตรงหน้าอ่างล้างจานในครัวเล็กๆของลูกหมีนี่เองแหละค่ะ ทานเสร็จก็ค่อยเริ่มต้นทำงาน เช็คเมล เช็ค list ที่จะต้องทำ แล้ว small simple happiness ของคุณผู้ฟังคืออะไรกันบ้างคะ ชวนมาแชร์จังหวะที่เรามีความสุขง่ายๆ โดยส่งคลิปเสียงของคุณมาได้เลยค่ะ ที่ โอ แฮปปี้แบร์ แอท จีเมล ดอท คอม ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามฟัง Soul Sister Podcast หากชอบรายการนี้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ลูกหมีทีนะคะ หรือหากอยากพูดคุยกันสามารถตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งที่ Facebook Twitter ไอ จี และ YouTube ได้ที่ โอ Happy Bear ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับฟัง เราเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ